โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมถังซาน สาม ดี เช่นเคย โอ้โห ก็เหมือนกับผ่านมาไวเหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ครบรอบ สาม ปีแล้วนะครับผม ก็ย้อนกลับไปคิดถึงในช่วงเวลาที่เราได้เล่นเกมนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าผมเล่นก่อนที่เกมจะเปิดแบบจริงจังนะ ตอนนั้นเนี่ยเป็นเป็น ซี บี ที เนาะ ก็เป็นช่วงทดสอบ ตอนนั้นเนี่ยหมาลมยังเป็นตัว เอส อาร์ อยู่เลย เออ แบบเป็นเกมที่ผมหุ้ยว้าวมากนะ ตอนนั้นน่ะภาพสวยมากเลย แต่เป็นเซิร์ฟจีนเนาะ มันก็ ping นะครับ ผมเล่นไปแป๊บเดียวเอง ตอนนั้นโหเห็นเขาแบบ เฮ้ย โห พวกถังห้าว พวกปูกระบี่ โหแบบ เฮ้ย เขาเอามาจากไหนกันน่ะโห ที่ไหนได้ก็มันก็เป็นตัว เอส อาร์ ที่เราสามารถหาได้แบบ ง่ายๆเนาะ โดยการสุ่มกาชา ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกเกมจีนของผมเลยนะสำหรับเกมถังซาน สาม ดี นะครับ อ่ะ ตอนนั้นก็ยังต่อ วี พี เอ็น เล่นอยู่นะครับ ตอนนั้นแบบตอน ซี บี ที เนี่ยผมยังต่อไม่เป็นเลยนะ เออ แล้วก็มาเล่นเซิร์ฟจีน เซิร์ฟจีนตอนนั้นเนี่ยถามว่าต่อ วี พี เอ็น ไหมก็ ก็คือต่อนะครับ แต่ว่า มันก็ ping เนาะ ผมก็ขี้เกียจต่อ ต่อแบบว่า ทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเล่นเนาะ เครื่องมันก็ร้อนนะ ผมก็เลยเล่นไปแป๊บเดียวนะ เอาตรงๆคือผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเกมนี้นะ แล้วผมก็มาเล่นเซิร์ฟไต้หวันเนาะ อ่ะ ก็เล่นไต้หวันก็ คือในช่วงแรกๆเนี่ย ผมอะเล่นเล่นได้นะ พอสู้คนอื่นได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหลังๆแล้วเนี่ย ของเริ่มฟูเริ่มอะไรเนี่ย คนที่เขาเติมเงินเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เติมเรื่อยๆนะ ไม่ใช่แค่เราเติมช่วงแรกๆเราหยุดเติมไปเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเราสู้คนที่เติมแบบหนักๆไม่ได้นะ อืม เพราะว่า ตั้งแต่ปล่องเขียวเข้ามาเนี่ย ผม ผมบอกได้เลยว่า โอ้โห มันทำให้เกมนี้แบบว่าเล่นยากขึ้นเยอะเลยนะ ใครมีปล่องเขียวนี่คือแบบ ยุคสมัยนั้นนะคือแบบโอ้โห น่ากลัวมากอะตีคือ damage แบบเวอร์วังอลังการมากเลยนะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนั้นเนาะสำหรับย้อนความหลังซะหน่อยนะ ก็ผ่านมาสามปีแล้ว โอ้โห เราก็ผ่านมาทุกเซิร์ฟเวอร์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นตอน ซี บี ที เซิร์ฟจีน เซิร์ฟไต้หวัน แล้วก็เซิร์ฟไทยเวียดนามนะครับ อันนี้มาอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์จีนนะ ถามว่า เฮ้ย สมัครยังไง ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คือสมัครยากมากๆนะครับ คุณต้องไปโหลดใน Bilibili เอานะครับผมสำหรับในส่วนของถังซาน สาม ดี สี่สามเก้าเก้า หรือว่าแท็บแท็บหรือว่าพวก Bilibili เนี่ย คือเซิร์ฟเวอร์มันจะไม่เหมือนกันนะ แล้วก็การสมัครเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ ก็ดูเอาว่าอันไหนคุณสมัครง่ายคุณสมัครยากนะ ถ้าถามว่าถ้าผมมาเล่น ไอ ดี เนี้ยตอนเนี้ยคือ เล่นได้ไหมโอ้โหเล่นไม่ได้หรอกครับผมเนาะ เพราะว่า คือ ไอ ดี ที่มันเลิกเล่นไปเนี่ย คือมันเสียโอกาสหลายๆอย่างเนาะ คุณตามเขาไม่ทันแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม ก็แนะนำว่าถ้าจะเล่นก็ไปเล่นเซิร์ฟไทยดีกว่า เพราะว่า เซิร์ฟจีนเนี่ย ตื่นมาอีกวันหนึ่งเนี่ย คุณสู้เขาไม่ได้หรอก คนเขาเติมกันเยอะนะ โอเค กิจกรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวขอมานับตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ โอ้โห การที่ผมไม่ได้เล่นนานเนาะ อันนี้นะครับ บวก หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอ้ หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ได้ใบสุ่ม ไว้ผมยังไม่ปลดล็อกข้างล่างนะ ผมต้องไปใส่อะไรสักอย่างก่อนไหม จำไม่ได้แล้ว ลืม มันต้อง มันต้องไปอะไรสักอย่างเนาะ ถึงจะได้ข้างล่าง อ๋อ นี่ไง อืม โอเค ผมเนี่ยได้ใบสุ่มแน่ๆแล้วร้อยใบนะครับ อู้ หนึ่งร้อย สองร้อย นะ สองร้อยใบนะครับ เดี๋ยวมารับตรงนี้อีก โอ้ นี่ได้ได้ใบสุ่มเป็นไอ้นี่เลยนะ ใบสุ่มตู้รีรันปะ อืม อ่ะ แล้วก็มาแลกของตรงนี้ได้นะครับ ของตรงนี้มีใบสุ่ม โอ้ โอเคเลยนะ ก็เหมือนกันแหละ <laughs> เอาตรงๆก็เหมือนกันแหละ แต่ว่าคือรอบนี้คือบวกหมื่นเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ได้เล่นนานมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันก่อน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราจะได้เพชรเนาะ เออ อันนี้คือ คือคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วเนาะ ตอนสองปีก็เห็นนะครับ ต่อมาอันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้ตีนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม่เกี่ยวกับสามปีเนาะ สามปีน่าจะอยู่ตรงนี้อย่างเดียว อ่ะ มาเริ่มดูกันนะครับ ผมก็มีกิจกรรมเป็นเหมือนกับพาร์ทนะครับ เติมพาร์ทของก็ค่อนข้างฟูลแล้ว ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ อ๋อ นี้ยังไม่เปิดเหรอ ผมเห็นในในกลุ่มนะครับ ผมของจีน เขามีแบบ อ๋อ นี่ไง เขามีแบบแลกการ์ดกันด้วยนะ เออ ก็ถือว่าน่า น่าสนใจนะครับ แลกการ์ดตรงเนี้ย อ่ะ ก็จะได้เพชรด้วยอะไรด้วย คือ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แลกการ์ด กิจกรรมนี้ก็บางคนก็ทำเป็นอาชีพไปนะ เออ ก็จะเป็นไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ สำหรับตรงนี้เนาะ อันนี้โค้ชเชิญเพื่อนก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าตัวละครตอนนี้มีตัวไหนกันบ้างแล้วนะ โอ้ตัวนี้ใครอ่ะ เฮ้ย ตัวนี้สวยจัดเลยอ่ะ ดูดิ เออ อาจารย์แม่ปะ แม่ก็หลงหลงอ่ะ เฮ้ย ไม่แน่ก็เสี่ยวอู่ อ่ะ ตอนนี้นะครับ ก็ อันนี้คือตู้ปกติเนาะ อันนี้ตู้เลด อันนี้ตู้ของถังซานอาวุธลับ อันนี้คือตู้อะไรอ่ะ เฮ้ย เอส เอส อาร์ อัพเป็น เอส พี ไม่ใช่ เป็นให้เราเลือกว่าเราจะได้ตัวไหนเนาะ แล้วก็ตัว เอส พี เป็น rate up นะครับ โอ้ rate up ก็ต้องเอาหกปีไว้ก่อน ก็มีตามนี้เนาะ เออ โอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ตัวหน้าตู้เหรอ อ๋อ บวกโอกาสเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็น rate up เอส เอส อาร์ เหรอ อืม อ่ะ อันนี้ก็เป็น โอ้ หลงหลงกับเอ้าซือขาครับผม เทพอาหาร แล้วก็เทพเก้าสี เอ้าซือขานี่เท่มากนะผมแบบไม่ได้มาเล่นตอนนั้นนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครปัจจุบันนี้ก็ดีกว่าว่ามีตัวไหนกันบ้างแล้ว อ่ะ ก็มีตัวเพิ่มเข้ามานะครับ เอาตัวที่เพิ่มเข้ามาเนาะ ที่ผมไม่ได้มาเล่นนะตอนนั้นนะ ก็จะเป็นในส่วนของเทพสมุทรนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวของถังห้าวเนาะ อันนี้เสี่ยวอู่อาชูล่านะครับ มีเอ้าซือขา โอ้โห ก็เรียกได้ว่าก็มีเพิ่มมาอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของถังอูถงใช่ไหม แล้วก็จะเป็นในส่วนของเซียวเซียวใช่ไหมตัวนี้ ตัวนี้ใครอ่ะ ตัวนี้ไม่รู้ใครครับ แล้วก็ เอส เอส อาร์ มีตัวเพิ่มเข้ามาไหม เหมือนกับจะไม่มีนะ อืม ก็มีแค่ตรงนี้เนาะ พวกนี้มีอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวละคร อืม คือกิจกรรมผมค่อนข้างงงนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานมากๆเลย อือหือ ก็ถือว่าน่าเล่นนะ <laughs> น่าเล่นนะ แต่ว่าถ้าใครจะเล่นเกมนี้คือแบบงบต้องถึงจริงๆนะนี่ผมแนะนำเลยนะ เพราะว่ามันต้องเติมเรื่อยๆอ่ะ คุณจะเล่นแบบสนุกๆก็คือในช่วงสามเดือนแรกอ่ะ คุณจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่สำหรับในเรื่องของการเล่นนะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยมีการรวมเซิร์ฟด้วยอะไรด้วยนะครับ มันก็ทำให้เราเล่นยากขึ้นนะ แล้วก็สายฟรีเนี่ยผมแนะนำเลยนะว่าสำนักเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะ ถ้าเราเล่นเทียนโตได้อันดับหนึ่งเนี่ย คือเราจะได้เพชรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ บางคนเนี่ยคือแบบเฮ้ยเราไปอยู่สำนักไหนก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องอยู่สำนักแบบเทพๆหรอก เออ แต่ว่าในมุมมองผมนะ ผมมองว่ามันก็ควรที่จะอยู่สำนักแบบอันดับหนึ่งเนาะ ที่เราเล่นเทียนโตชนะนะครับ แล้วก็เล่นพวกกิจกรรมอื่นๆชนะเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีเพชรมีอะไรเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผม แต่ว่ารวมเซิร์ฟก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ว่าเฮ้ยเราจะสู้กับเซิร์ฟอื่นไหวหรือเปล่านะครับผมเนาะ แล้วก็เกมนี้คือแบบถ้าใครเติมแบบถูกจังหวะก็ก็เก่งเลยนะครับ ถ้าใครแบบเฮ้ยเติมแบบนิดหน่อยนะครับผมไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ ก็แบบมันก็จะไม่ค่อยเก่งหรอก แล้วก็ตัวละครนะครับ ตัวละครก็สำคัญมากๆ ถ้าเรามีตัวละครที่แบบตัวดีๆ มันก็จะเล่นง่ายนะครับ ถ้าใครแบบที่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีตัวละครดีๆ ก็เล่นยากในการเก็บแต้มเก็บอะไรมันก็จะยากเนาะ รวมถึงการที่เราขยันเล่นด้วยนะครับ บางบางคนก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างเนาะ มันก็ทำให้เราแบบ ตามคนอื่นไม่ทันนะครับ ซึ่งมันมีเลเวลโลกกำหนดไว้นะครับผมถ้าเรา เลเวลเนี่ย คือแบบช้ากว่าเวลโลกหรือว่า เวลไม่ทันเขาเนี่ย นะครับพลังเราน้อยกว่าเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เราตีกิจกรรมยากเนาะเพราะว่ายิ่งเวลสูงเวลโลกสูงเนี่ยมันก็ยิ่งยากนะครับผมเนาะถ้าใครจะเล่นเกมนี้จริงๆก็ ก็อย่าไปซีเรียสนะครับอยู่กิลที่มันดีๆ <laughs> แนะนำเลยขอแค่อย่างเดียวเลยคืออยู่กิลที่มันดีๆแล้วก็ ต้องขยันลงเทียนโตนะครับลงกิจกรรมของกิลให้มันครบถ้วน เราจะได้แบบมีทรัพยากรในการเล่นที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะดีกว่าเราไปอยู่กิลที่ ได้ของน้อยนะครับเนาะโอเคประมาณนั้นละกันนะครับส่วนตัวละครเนี่ยเราก็ควรที่จะสุ่มตัวที่มันสำคัญสำคัญแล้วก็บริหารจัดการ เอ่อไว้สุ่มดีๆนะครับผมเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเซิร์ฟไทยด้วยไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงแล้วนะครับอันนี้ก็มารีวิวเซิร์ฟจีนไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้อะไรจากคลิปวิดีโอนี้หรือเปล่านะเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะ พูดอะไรเนาะเออกิจกรรมมันก็เหมือนกับ สองปีอะนะครับมันก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากมายเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ